สวัสดีค่ะ วันนี้เจอดอกไม้สีชมพูสวยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ ใจของเราเนี่ยเย็นสบายไปเหมือนกันกับดอกไม้ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของเตรียมพร้อมก่อนรับคีโมสำคัญยังไงสำคัญมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าการที่เราจะรับคีโมได้ครบเข็มหรือไม่ นั่นหมายถึงการรอดของเราหรือไม่รอดอยู่ที่ตรงนี้นะคะเพราะการรับคีโม จะมีความเสี่ยงหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะมาคุยกันในตอนต่อไป แต่วันนี้เรามารู้ก่อนว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะไปรับคีโมนะคะ วันที่รู้จากคุณหมอว่าเป็นอะไร คุณหมอที่แจ้งก็ให้ไปพบคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ที่ศัลยกรรมพิเศษ คือคุณหมอที่ศัลยกรรมพิเศษเนี่ยจะชิลมากนะ ยังวัยรุ่นอยู่เลย เอ่อ คุณหมอก็แนะนำนะคะว่า แผนการรักษาจะรักษายังไง และมีขั้นตอนยังไง ก็คือจะทำการให้คีโมเนี่ยทั้งหมด สิบสอง ครั้ง แล้วก็เว้น สอง อาทิตย์ มาแต่ละครั้ง ทีนี้ก็เลยจะต้องมีการนัดที่จะใส่พอร์ตสำหรับให้คีโมที่บริเวณหน้าเหนือหน้าอก คือเป็นการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เป็นการผ่าตัดเล็กกันนะคะ คือเราจะรู้เลยว่า หมอทำอะไร ให้ยาชา รู้ว่าพูดอะไร คือแบบรู้มีสติทุกอย่างนะคะ เอ่อ หมออธิบายอย่างนี้ว่า เอ่อ ทำไมถึงใช้วิธีนี้ ถึงไม่ให้ทางเส้นเลือดธรรมดา ก็เพราะว่า เอ่อ วิธีนี้จะทำให้ร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยบอบช้ำน้อยที่สุด เพราะว่าการที่ให้ที่เส้นเลือดนะคะ จะทำให้เราเนี่ย เหมือนกับได้รับยาแล้วยาเนี่ยจะเป็นยาที่ค่อนข้างที่จะแรง ทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยแข็ง แล้วก็ จะ มีการแบบ อาจจะ ครั้งต่อไปให้เส้นนี้ไม่ได้ แล้วต้องเปลี่ยนเส้นทุกครั้งทุกครั้ง แล้วก็จะทำให้เหมือนมีรอยไม่ไหม้นะ อยู่ที่เส้นเลือดของเรา ก็จะทำให้แบบไม่ค่อยโอเคกับร่างกายของผู้ป่วยเท่าไหร่ ก็เลยใช้วิธีนี้แหละ ก็ใช้ท่อนี้เป็นท่อเล็กๆที่สอดเข้าไปในหลอดเลือดของเรานะคะ ตรงตรงเส้นเลือดดำใหญ่ ก็ทำให้ให้คีโมผ่านทางนี้จึงทำ ทำให้เราไม่ได้มีอาการที่ว่า จะต้องใช้ จะต้องใช้เส้นเลือดตรงบริเวณแขน คือทุกครั้งที่ไปก็เจาะตรงเส้นเลือดตรงนี้แหละ ให้ทุกครั้งนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น นี้ผ่าตัดเสร็จพักฟื้นสามวัน แล้วคุณหมอต้องรีบให้คีโม เพราะว่าไม่อยากที่จะช้า เพราะแต่ทีเนี้ยปัญหามันก็คือแผลเนี่ยยังไม่หาย พอพยาบาลแทงเข็มเข้าไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเจ็บอันไหนดีนะ เอาอันไหนก่อนดีที่จะเจ็บ เพราะว่าแผลที่ผ่าตัดก็ยังเจ็บอยู่ แผลที่แทงเข็มก็เจ็บนะคะ ก่อนที่จะให้ครั้งแรกนะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าคือมีเขาเล่าว่าเนี่ยเยอะมากต่างๆนานา เขาเล่าว่านะ ไม่รู้เขาคือใคร <laughs> หาเขาไม่เจอ อ่า เราก็จิตตกสิ เอ๊ะ มันจะเหมือนกับคนนั้นคนนี้พูดมาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นแป๊บเดียว ความรู้สึกนั้นนะ เป็นแป๊บเดียว ก็คิดว่ายังไงก็ต้องสู้แหละ คือแบบมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ถ้ากลัวแล้วจะอีกสิบสองครั้ง ฉันจะไปไหวไหม ถ้าฉันกลัวฉันก็ไม่ไหว ฉันต้องก้าวผ่านก้าวที่หนึ่งเนี่ยให้ได้ แล้วค่อยๆไป นี่คือบอกตัวเองนะ บอกตัวเอง นี่ก็ตอนนั้นก็ไม่ไปจดจ่อแล้ว ไม่ไปจดจ่อกับคำว่าคีโมละ จะมาจดจ่อตรงคำว่า แล้วฉันจะดูแลตัวเองยังไง ดูแลให้มีภูมิต้านทานให้แข็งแรงที่สุด ก็มีหลักประจำตัวอยู่นะคะ อยู่ คือไม่รู้หรอกว่าวิธีนี้มันดีที่สุดไหม หรือว่ามันถูกต้องทั้งหมดไหม อาจจะมีวิธีที่ดีที่สุดกว่านี้ก็ได้ แต่ก็คือจะพยายามศึกษาข้อมูลแล้วก็เอาความรู้ที่ตัวเองมีพร้อมกับการศึกษาข้อมูล และเอามาวิเคราะห์เพื่อที่จะปรับใช้กับตัวเอง ให้มันเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะคะ ก็ที่จะมีหลักสำหรับตัวเองก็คือ หนึ่งจะต้องมีอาหารที่เพิ่มพูนภูมิต้านทานให้กับเซลล์ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรง ให้เรามีแรงอ่ะว่างั้นเถอะนะคะ ให้มีพลัง แล้วก็อาหารต้องไม่ไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งแพร่กระจาย อย่างเช่นหวานจัดมันจัดเค็มจัดอาหารแปรรูปอาหารหมักดอง อาหารเนื้อติดมันอะไรพวกนี้นะคะ แต่จะมาเน้นพวกไข่ขาว ปลาอกไก่ผัก แต่ผักก็ต้องล้างให้สะอาดนะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็สารเคมีเยอะอะนะ ก็ใช้วิธีในการล้างให้สะอาดนิดนึง ผลไม้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าผลไม้นี่จะไม่เป็นผลไม้ที่มีรสหวานจัดนะ ก็จะรับประทานสิ่งเหล่านี้ค่ะ เวียนกัน จะไม่เจาะจง ไม่เจาะจงว่า เออ จะต้องเป็นวันนี้คือจะเป็นลักษณะเวียนนะ ก็ พยายามทำกับข้าวเองซะมากกว่านะคะแล้วก็ออกกำลังกายเท่าที่จะไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองและกิจกรรมที่แบบให้ให้ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ขยับแข้งขยับขาตามเสียงเพลงแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นยังมีแผลผ่าตัดที่เป็นผ่าตัดหน้าท้องอยู่เนาะแล้วก็มีโคลอสใช่ไหมคะก็จะ เอ่อพอให้มีแบบว่าฮอร์โมนเอนโดฟินน่ะสร้างขึ้นมาให้ให้โอเคกิจกรรมกิจกรรมของแต่ละคนน่ะก็จะไม่เหมือนกันเพราะความชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอย่างเราจะบอกว่าเออคุณจะต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เพราะความชอบไม่เหมือนกันนะคะ อ่าส่วนข้าวก็จะเน้นพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่จะจะไม่ค่อยทานข้าวขาวเท่าไหร่นะคะ และจากนั้นนะคะก็จะทำตัวเองให้ผ่อนคลายนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอพยายามจะไม่นอนดึกคือพยายามนะจะไม่นอนดึกก่อนนอนก็ทำสมาธิแผ่เมตตาอย่างนี้นะคะเป็นการเตรียมเตรียมทั้งกายและเตรียมทั้งใจเนาะ ส่วนการดูแลตัวเองในช่วงคีโมเนี่ย จะไม่เหมือนตอนก่อนคีโมนะก่อนคีโมเนี่ยคือเอาเป็นว่า ทำยังไงก็ได้อะให้ตัวเองมีพลังงานมากที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง มีภูมิต้านทานมากที่สุดเตรียมใจให้สบายไม่ต้องไปวิตกกังวลพร้อมที่จะให้ตัวเองเนี่ยรับคีโมให้ได้ คืออย่าไปทำให้ตัวเองทรุดลงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ มาดูแลตัวเอง ทีนี้เดี๋ยวพอรู้อย่างนี้ละร่างกายพร้อมเรียบร้อยเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะไปรับคีโมครั้งแรกเดี๋ยวในครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าการไปให้คีโมครั้งแรกว่า จะมีความรู้สึกยังไงแล้วก็จะต้องเตรียม เตรียมร่างกายยังไงเพราะว่าการให้คีโมเนี่ยมันคือการ ภูมิต้านทานมันลงอ่ะทรุดลงทรุดลงทรุดลงจะทำยังไงจะให้มันผ่านพ้นตรงนั้นไปได้นะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ
วันนี้ ขอพักก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ รอติดตามนะ